ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันจะมารีวิวสกินใหม่ของพี่ Zanis ในสกินตรุษจีนนะคะ แก ขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะแกว่าฉันเล่นพี่ Zanis ไม่เป็นนะคะ ถ้าเห็นฉันเล่นเด๋อหรือโป๊ะหรือบ้งอะไรก็ต้องขออภัยนะคะทุกคน ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ เพราะว่าดิฉันเล่นไม่เป็นนะจ๊ะ แต่พูดตามตรงนะสกินเนี้ยพี่เขาหล่อเท่นะแก โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอโหลดเข้า map นะคะทุกคน โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอโหลดกันยาวๆเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็โหลดเข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ออก skill 1ยั่วๆเลยจ้า โอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ้าดิฉันเล่นป่านะคะ ทุกคนจำไว้เลยนะคะ ถ้าฉันทำคลิปตัวละครที่เป็นตัวป่าทุกคนบอกเลยนะคะว่าจะน่าเบื่อนิดนึงนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่เน้นบวกค่ะ ฉันเน้นฟาร์มค่ะ ฉันเล่นฟาร์ม ฉันก็ต้องฟาร์มอย่างเดียวค่ะ หน้าที่บวกหรือสู้ให้เป็นหน้าที่เพื่อนนะคะ ส่วนหน้าที่ของดิฉันคือฟาร์มค่ะ โอเคค่ะ เพราะว่าถ้าฉันเล่นป่าแล้วฉันไปบวกนะ ฉันเล่นไม่รอดค่ะแกบอกตามตรงนะ คือฉันเข้าไปแล้วฉันตุยแน่นอนน่ะ ถ้าฉันเล่นป่าอะ เพราะว่าแบบคือฉันเล่นป่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นป่าจะต้องเป็นป่า carry หรืออะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะว่าฉันไม่ถนัดเล่น fighter หรือ assassin นะคะ ฉันถนัดเล่นแบบ carry mage สาวสุดสวยนะคะ โดยเฉพาะ mage นี่คือดิฉันชอบมากนะคะทุกคน โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็ให้พี่ Zanis เขาฟาร์มไปยาวๆเลยค่ะ อุ๊ยตายแล้ว ไหวไหมคะซาต้า ไหวใช่ไหมลูก ไหวครับ โอเคค่ะ มาค่ะ ตี creep กันค่ะ เราไม่ต้องไปบวกนะคะ เราไม่ต้องไปสนนะคะ คำคมของดิฉันคือ ป่าอย่างเดียวค่ะ ไม่มีการบวกแน่นอนค่ะ ถ้าเห็นฉันเข้าไปบวกนะ แปลว่าฉันเดินพลาดนะจ๊ะ หรือฉันกระโดดพลาดนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะ เออ คือถ้าฉันเล่นป่าทุกคนจะได้เห็นฉันบวกตอนแบบท้ายๆเกมนู่นแหละค่ะ ช่วงต้นเกมกลางเกม อย่าคิดค่ะว่าจะเห็นฉันไปบวกนะคะ เออ ดูสิคะเลนบนจะไปช่วยไหมคะ โอเคค่ะเลนบน3ตีน3หลายตีนมากข้างบนน่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่ไปดีกว่านะคะ เออ คือ โอเคค่ะ ฟาร์มต่อค่ะยั่วๆจ้ะ โอเคค่ะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะจ๊ะทุกคน อะไรคะน้องหยาน พี่ขอได้ปะ พี่ขอ dark เราได้ปะ เลิศค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องหยาน โอเคค่ะ มาค่ะ พี่ขอตีหน่อยค่ะ เลิศค่ะ เลิศมาก ว้ายอะไรคะ อะไรคะ จะมาอะไรคะ ไม่ค่ะ ฉันหนีแล้วค่ะ โอเคค่ะ เขาไปแล้วค่ะ เขาไม่ไล่ต่อ ฉันก็ฟาร์มต่อยาวๆได้เลยจ้า โอเคค่ะ ตีบูต่อเลยจ้า โอเคค่ะ ยั่วๆจ้า เลิศมาก โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะ ทูเรน ขอนิดหน่อยได้ไหมอะ ไม่ได้หรอ โอ้หนีเก่ง โอเคค่ะ กลับไปฟาร์มต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเงินไม่เพียงพอนะจ๊ะ เออ เพราะว่าทีมเราคนเยอะนะคะ ก็ต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องฟาร์มนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะจ๊ะ ใครจะบวกก็บวกไปเลยค่ะ แต่ดิฉันไม่บวกค่ะ ถ้าดิฉันไม่เจอจังหวะเลิศๆ ฉันก็จะไม่บวกนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ มีแชทเด้งนะคะทุกคน โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอนะจ๊ะ รอฟาร์มต่อนะคะแก โอเคค่ะ creep เข้าบ้านจะตี creep จ้ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฟาร์มค่ะ ฟาร์มยาวๆเลยจ้า เลิศมากค่ะเพื่อนเลิศมาก เลิศจริงๆ ฉันบอกแล้วไงค่ะว่าฉันไม่จำเป็นต้องบวกนะคะ ให้หน้าที่บวกอะเป็นหน้าที่เพื่อนนะจ๊ะ ส่วนเราเหรอ ฟาร์มสิคะ รออะไรคะ โอเคค่ะ อุ๊ย creep จะเข้าบ้านแล้ว ฉันขอขึ้นบ้านแล้วกันนะจ๊ะ โอ๊ย อีดอก ป้อมยิง อีดอก ขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบต้องขออภัยเป็นอย่างแรงนะคะ เผลอหลุดปาก โอ๊ยตายแน่ โอ๊ยตาย บอกแล้วไง อ๋อ แต่ว่าก็ดีนะคะ ได้ป้อมแล้วก็เพื่อนฆ่าได้ด้วยก็สวยนะจ๊ะแก โอเคค่ะ ถอยได้ถอยนะเพื่อน โอเคค่ะ มาค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอเกิด ฉันจะเกิดภายใน 5 4 3 2 1 0 นะจ๊ะ โอเคค่ะ ฉัน come back แล้วค่ะ โอเคค่ะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ come back กลับมาฟาร์มต่อนะจ๊ะ โอเคค่ะ ตีเลยจ้ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตียาวๆค่ะ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันไม่จำเป็นจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องลุยเข้าไปฆ่าเขานะคะ ให้เพื่อนฆ่าก็เลิศแล้วไงคะส่วนเราเหรอไปลาสิคะ รออะไรคะ ตายสิเออ บอกแล้วไงคะ บอกแล้วเราใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์ค่ะ ไม่เน้นบวกค่ะ เน้นลาดเอาแล้วกันนะจ๊ะ อุ๊ย ฉันพูดผิดไม่ใช่ลาดสิคะ ต้อง พูดว่าปิด damage ให้เพื่อนนะจ๊ะ แล้วมันแตกต่างกันตรงไหนอะ อ้าว ก็ลาดก็คือจะเดินเข้าไปลาดเขาไง แต่อันนี้ไม่ได้นะ ฉันก็แค่เดินเข้าไปปิด damage เขาเอง โอ้ ข้ออ้างเก่งนะหล่อนเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เขาหนีนะจ๊ะ เราก็กลับไป ฟาร์มต่อนะจ๊ะ มาค่ะ ขอตี Dark Slayer แล้วกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ตีค่ะ ตีค่ะ ตายสิ ตายสิ เออ โอเคค่ะ มาค่ะ ตี creep ต่อจ้ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เลิศมากค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้ฉันก็ แอบขอแอบหน่อย ฉันเห็นใครอยู่ในพุ่มนะจ๊ะ อ้าว ซาต้าลุยเลยเหรอ ไม่อยู่แล้ว นางโดดหนีไปเมื่อกี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฉันคิดขอเดินเข้าไปในพุ่มดูนะคะอะไรคะ ขอตีหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ว้าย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  3 คนเลยเหรอ พวกมึงมาแต่ไหนคะ พวกหล่อนมาแต่ไหนคะ ฉันถามหน่อยค่ะ ขออภัยกับคำหยาบนะคะทุกคน ถ้ามีคำหยาบอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ มันจะชอบหลุดออกมานะจ๊ะแก โอเคค่ะ อะไรคะ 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 เอาเลยค่ะเพื่อน ไหวไหมคะ ไม่ไหวก็ถอยนะจ๊ะ เหลือเขาคนเดียวแล้วจ้ะ จะไหวไหมน่ะ อ๋อ โอ้ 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 ไหวค่ะ เลิศค่ะ อ๋อ ลืมไปเมื่อกี้มีผีเกาะหัวอยู่ก็เลยรอดนะจ๊ะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็กลับมาฟาร์มต่อค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรค่ะ ฟาร์มอย่างเดียวค่ะ เราไม่บวกค่ะ ถ้าฉันไปบวกฉันก็ตายสิ เออ เห็นไหม รอดช็อตเมื่อกี้ถ้าฉันเข้าไปก็โดนเหมือนเมื่อกี้อะ ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าพวกนางมาแต่ไหนก็ไม่รู้ 3-4 ตัว โอ๊ย แล้วจะให้ฉัน 1 1 ต่อ 4 มันไม่ไหวนะแก เออ 1 ต่อ 3 มันก็ไม่ไหวนะ โอเคค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อน อ้าว พอฉันจะเข้า พวกหล่อนก็ไม่เข้ากับฉัน โอ๊ย ฉันละงงมากแม่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เลือดล่อตาล่อใจมากค่ะพี่ทูเรน อ๋อโอเคค่ะ เราก็มา Dark ค่ะอ้าวๆๆเจอ2คนว้ายตายแน่นอนตายแน่นอนบอกแล้วไงคะ โอ๊ย ซาต้า ทำไมหนูมาช้าจังอะให้พี่ตายก่อนเหรอหนูค่อยเข้ามาอ้าว เฮ้อ โอเคค่ะระหว่างนี้เราก็รอเกิดนะจ๊ะแก โอเคค่ะฉันจะเกิดในอีก13วินาทีนะจ๊ะโอเคค่ะป้อมเราแตกไปอีก1ค่ะ ตอนนี้เลนบนเราแตกไป2แล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน มาค่ะ
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
กลับมาฟาร์มต่อค่ะหน้าที่เรามีแค่หน้าที่ฟาร์มนะจ๊ะหน้าที่บวกโยนให้เพื่อนค่ะ เรารอลาดอย่างเดียวนะคะ อ้าวพูดผิดมันต้องพูดว่ารอปิด damage ให้เพื่อนอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคใช่ไหมคะทุกคน โอเคค่ะระหว่างนี้เราก็ตี creep นะจ๊ะ มาค่ะ โอเคค่ะ ดูเพื่อนเขานัวเนียกันอยู่เนี่ยต้องเข้าไปช่วยแล้วนะคะโอเคค่ะการเข้ามาครั้งนี้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันคุ้มมากนะจ๊ะได้มา1 kill สวยๆนะจ๊ะ1 kill หรือ2 kill ฉันก็ไม่รู้นะจ๊ะเพราะว่าช็อตเมื่อกี้คือนัวเนียมากนะคะแต่ตอนนี้ฉันฆ่าได้3ตัวแล้วนะจ๊ะเออโอเคค่ะ ตี Dark ต่อค่ะหน้าที่ของฉันคือตี Dark ค่ะ ตายสิตายสินาง Dark นาง Dark ตายสิเออโอเคค่ะ โอเคค่ะปล่อยบนแล้วกันนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะตี creep ต่อค่ะมาค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะ ขอเงินหน่อยค่ะอ๊ายอะไรคะพี่ขาเข้ามาแบบนี้ก็โดนสิคะ อะไรคะพี่ทุเรนเอาไงคะ ไม่เข้ามาเหรอคะหนูเข้าไปหานะคะโอ๊ยๆป้อมยิงต้องถอยอ๊ายตายแน่ ไม่น่าหิวเลยค่ะกะเทยไม่น่าหิวผู้เลยเห็นไหมบอกแล้วไง เออโอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอเกิดนะจ๊ะ อีก20กว่าวินาทีนะจ๊ะแก โอเคค่ะระหว่างนี้เราก็รอดูเพื่อนไปก่อนนะจ๊ะแก โอเคค่ะเอาเลยค่ะเพื่อนเอามันเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะป้อมนี้เอาเลยค่ะ เลิศมากค่ะถูกใจแม่มาก โอเคค่ะเอาเลยค่ะลุยเลยเลิศเลิศมากปังมาก เออโอเคค่ะฉันกลับมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ย น้องหยานจะมาแย่งป่าพี่เหรอ ไม่ให้ค่ะ อย่าเอาบูพี่ไป โอ๊ย เอาไปก็เอาไป เอาไปก็ได้ พี่ให้ก็ได้ ถือว่าทำบุญแล้วกัน โอเคค่ะ พี่ขอตีหน่อยค่ะ พี่ขอตีหน่อย โอ้ย ว้ายว้ายว้ายไอ้ไอ้โอ๊ย แรงจัง โอ๊ย ตายแล้ว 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 อุ๊ย น้องหยานแรงมาก ก็เพราะว่ามันท้ายเกมแล้วเนาะ น้องก็เลยค่อนข้างจะเกิดแล้วนะ ช่วงต้นเกมน้องอาจจะเป็นคีปนะจ๊ะ แต่พอท้ายเกมน้องคือแรงเว่อร์ๆเลยนะ น้องหยานเนี่ย ส่วนฉันเหรอ ก็เก่งตั้งแต่ต้นยันท้ายเกมแหละค่ะ ถ้าคนอื่นเล่นนะ ส่วนถ้าฉันเล่น Zanis เหรอ ก็อย่างนี้แหละค่ะ เออ ก็อย่างนี้แหละค่ะ คนอื่นนะเขาคงบวกได้คิวเยอะแล้วนะคะ ส่วนดิฉันเหรอ ไม่อะ ใครจะบวกก็บวกไปสิคะ เออ เพราะดิฉันไม่บวกค่ะ ถ้าเข้าไปบวกนะ ฉันบอกเลยว่าฉันโดนหลายตีนแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ น้องหยานไม่กลับหรอ เลือดน้อยขนาดนั้นน่ะ อ้าว กลับไปแล้วเหรอ โอเคค่ะ ไหนกลับจริงเหรอ โอเค ในพุ่มไม่อยู่นะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอตีคลิปต่อแล้วกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตีคลิปยั่วๆจ้า โอเคค่ะ มาค่ะ ฟาร์มต่อค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ เพื่อนคะ เพื่อนคะ เลนกลางค่ะ เลนกลางต้องการความช่วยเหลือค่ะ โอ้ เอาไปไหนกันหมดล่ะคะเนี่ย อยู่ไหมคะ เออ อะไรคะ โอเคค่ะ เอาไงคะ เอาไงคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นัวเนียกันมาก อ้าว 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 อีพวกเพื่อนบ้า ฉันเข้าให้แล้วทำไมไม่ตาม โอ๊ย ตายแล้ว โอ้ โอเคค่ะ อุตส่าห์ว่าจะเข้าไปเปิดให้ แต่ว่าพวกนางไม่วิ่งมาช่วยฉันเลย เออ ดีนะที่ฉันกลับลำทันน่ะ ถ้าฉันเข้าไปนะ เมื่อกี้มีกี่ตีนคะ เออ คงตายแน่เลย ถ้าฉันเข้าไปอ่ะ โอเคค่ะ มาตี Dark ต่อจ้ะ ตี Dark รัวๆเลยจ้า คือจะไม่ยอมให้ฝั่งนั้นได้ Dark ดิฉันแน่นอนค่ะ Dark ต้องเป็นของฉันเท่านั้นค่ะ ใครห้ามแย่งนะจ๊ะ โอเคค่ะ เลิศค่ะ ปล่อยเลนเดิมนะจ๊ะ เอาเลนนี้ให้มันแตกไปเลยค่ะ ป้อมอะ โอเคค่ะ ตี creep ต่อค่ะ ไม่เน้นบวกค่ะ เน้นฟาร์มค่ะ ฉันไม่ชอบความรุนแรงนะคะ ไม่ชอบความรุนแรงเลยนะคะ โอเคค่ะ ไม่ชอบเลย โอ๊ย บอกแล้วไงว่าไม่ชอบความรุนแรงอะ โอเคค่ะ ฉันก็ตุยเย่ตายหมดยกตี้ค่ะ เหลือแค่ นางกระรอกคนเดียวนะจ๊ะ โอเคค่ะ นางหนีได้ไหมอะ หนีได้ไหมคะ อาย่า โอ้ รอดใช่ไหมคะ เลิศค่ะ หนีเก่งเนาะ เป็นกระรอกก็หนีเก่งอย่างเงี้ยแหละเนาะ <chuckles> โอเคค่ะ อะไรคะ จะมา 1-1 อะไรกันคะ โอ้โฮ ถ้าใครชนะเอาไปเลย 1,000 บาท อะไรเนี่ย โอ๊ย เมื่อกี้ก็ด่ากันว่าแบบ คนนู้นไก่ คนนี้ไก่ โอ๊ย ทำไมไม่ดูตัวเองก่อนคะ แต่เขาไม่ได้ด่าฉันหรอกนะ ด่าแทนเพื่อนจ้ะ โอเคค่ะ เออ ด่ากันเก่ง นะคะ ปล่อยเขาไปเถอะค่ะเนาะ อยากด่ากันก็ด่ากันไปเลยค่ะ ไม่สน อยากจะไป 1-1 ก็ไปเลยค่ะ ฉันไม่สนค่ะ เออ โอเคค่ะ ไม่ต้องไปสนใจพวกอย่างงี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เลิศมากค่ะ โอเคค่ะ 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 ระหว่างนี้เราก็ รอฟาร์มต่อนะคะ ดักตัวใหญ่จังเลย ตอนนี้ฉันตีคนเดียวไม่ได้แล้วจ้ะ โอเคค่ะ ฉันคงไม่ได้เข้าไปตีดาร์กแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนฉันเข้าไปไม่ได้ ถ้าเข้าไปดิฉันก็ตายสิคะ โอเคค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเพื่อนก็ ลุยเข้าไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ดิฉันก็ฟาร์มอย่างเดียวค่ะ ไม่สนค่ะ ฟาร์มอย่างเดียวค่ะ มาค่ะ ช่วยแล้วค่ะ มาช่วยแล้ว มาช่วยค่ะ กระโดดสักหัวคนล้าน เลิศค่ะ อะไรคะน้องหยาน ขอตีหน่อยค่ะ เลิศค่ะ เลิศมาก ปังมากแม่ โอเคค่ะ ระหว่างนี้ก็ หาเวลาหาฟาร์มต่อนะคะ เลือดฉันน้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ป้อมฝั่งศัตรูหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ดิฉันก็คิดว่าดิฉันขอไปฟาร์มเอาเลือดดิฉันคืนมาก่อนนะคะ ตอนนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ตีคลิปเอาเลือดนะจ๊ะ โอเคค่ะ เลือดฉันเต็มแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ อุ๊ย มีการขอโทษกันแล้ว โอเค ดีมาก อย่าทะเลาะกันอีกนะคะทุกคน ทะเลาะกันมันไม่ดีนะคะทุกคน อย่าทะเลาะกันนะ เออ อืม
ตามข้ามาเลย
โอเคค่ะ คนต้อง ในสังคมเกมต้องการคนแบบนี้ค่ะ คนดีแบบนี้ค่ะ มีการขออภัย มีการขอทงขอโทษ ดีแล้วค่ะ อย่าตีกัน อย่าด่ากันนะคะ อย่าใช้คำที่มันรุนแรงนะคะทุกคน โอเคค่ะ เล่นเกมเพื่อความสนุกนะคะ ไม่ใช่ เล่นเพื่อมาหาศัตรูนะคะ เล่นเกมเพื่อผ่อนคลาย เล่นสบายๆนะคะ โอ้ อะไรเนี่ย โอเคค่ะ เข้ามาแบบนั้นก็ตุยสิคะ ปล่อยเลนกลางแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สังคมเกมต้องการคนแบบนี้นะจ๊ะ มีการขอโทษขออภัยกันนะคะ ดิฉันยังไม่จบเหรอคะ เออ โอเคค่ะทุกคน ไปค่ะ จบกันเลยแล้วกันนะคะเพื่อน อ่ะ โอเคค่ะ ไปจบกันเถอะค่ะ โอเคค่ะ ขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ระหว่างนี้เราก็ มาค่ะ จบเกมกันแบบสวยๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ จำไว้นะคะว่าเล่นเกมเพื่อความสนุกนะคะ อย่ามาเล่นกัน แบบใช้อารมณ์นะคะ เล่นกันให้สนุกนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย see you again tomorrow บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ